สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ หรือพี่ๆสมาชิกนะครับ ช่องนุ พระนครชาแนลทุกท่านเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าเดี๋ยว นี่ครับ มีวัตถุมงคลหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ผมอยากประชาสัมพันธ์นะครับ ก็คือ รุ่นรวยร้อยปี นะครับ รวยร้อยปีนะครับ ลงยาก็ นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ลงยาหลังนะ นะครับ สวยไหม นะครับ สวยไหม นี่นะครับ ลงยาหลัง อ่า ปกตินี่ลงยาแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ นี่ทูโทนนะครับ ทูโทนนะครับ สองสี นะครับ บนล่างอีกนะครับ แดงน้ำเงิน นะครับ สวยมาก นะครับ ก็คงจะ เร็วๆนี้แหละครับนะฮะ เร็วๆนี้นะครับ เห็นไหมตัวเหรียญ นะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ อืม สวยเลยนะฮะ นะครับ นี่ลายเสือนะครับ สวยมากนะครับ ลงยา นะครับ ปกติเนี่ยนะครับ คือ วัตถุมงคลที่ออกมาใหม่นะฮะ เต็มที่เลยนะ เอาแบบเต็มที่เลยนะครับ จะลงยาแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ นะ ก็จะเป็นบล็อกพื้นเรียบนะฮะ บล็อกพื้นเรียบ บล็อกคุยพื้นนะครับ ลงยาแค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า ส่วนน้อยนะครับที่ผมเห็นว่าทำลงลงยาหลังเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลานะครับหนึ่งแต่ถ้าผู้สร้างใส่ใจนะครับ อ่าการลงยาหลังเนี่ยนะครับ ผมถือว่าเป็นเป็นงานที่ค่อนข้างที่ละเอียดนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะยากด้วยนะครับ มันหนึ่งมันหนึ่งเหรียญเนี่ยในการลงยาเนี่ยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยไหนจะจุด อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้างหน้าจุดลงยานะครับ นานละ แล้วต้องมาลงยาข้างหลังอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผู้สร้างนะครับ อย่างที่ผมบอกคือตำนานนะครับ ตำนาน จาก หลวงปู่แสนนะครับ คนที่จัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ
คลิปเป็นอุทาหรณ์เตือนภัย
พญาเรือนเต่าหลวงปู่แสนนะครับ
อุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทค่ะ และนี่ก็เป็นสภาพบาดแผลเจ้าของไร่มันสำปะหลังนายสวัยบัวโตอายุ
ก็คือทีมงานก็คือพี่รุตอ้อมน้อย นะครับ อันนี้ก็
หกสิบสอง ปีนะคะ
ฝากนะครับฝากพี่ๆสมาชิกทุกท่าน
สภาพคอหัก ขาซ้ายหัก
นะครับ ผมเชื่อได้เลยว่ารุ่นนี้นะครับนะ
ขาดตอนนี้ทางไร่มันในพื้นที่ตำบลท่าแซ
ดังพลุแตกแน่นอน นะครับคือถ้าผมไม่ได้อวยนะ
อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
คือวัตถุมงคลเนี่ยนะครับ
ผู้ตายผ่านร่างนะคะ
ถ้าของ
จากการสอบสวนนายนารินทร์รามง
พี่รุตเนี่ยเขาออกมาเนี่ยคือ
ยี่สิบห้าปีเป็นผู้ต้องสงสัย
ตั้งแต่ผม รู้จักนะครับแล้วก็เคย
ก็ยอมรับกับตำรวจค่ะ บอกว่าเขาได้รับการว่าจ้างจากนายสวัยให้มาไถพรวนดินเพื่อจะเอาไถหรือว่าโรตารี่พรวนดินเนี่ยติดเข้าไปที่ท้ายรถ
ก็ อยู่กับพี่เขาเนี่ยนะครับ
เริ่มไถนาไปได้แป๊บเดียว
เหรียญเนี่ยนะครับหรือการ
ก่อนที่ตัวนายสวัยจะขึ้นรถเพื่อจะปั่นไปตัดหญ้า
พุทธาภิเษกไม่ว่าตั้งแต่การบวงสรวง
ค่ะ
นะครับ การบวงสรวงการปลุกเสกนะครับการแจกทานการทำลายบล็อกทุกอย่างมันชัดเจนหมดแล้วนะครับ
แบบนี้นะคะเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ย ห้อยขากุญแจจักรยานที่เกาะข้างซ้าย ส่วนข้างขวาคอยปั่นค่ะ
ตั้งแต่สมัยหลวงปู่แสน
และทีนี้มีคัน
นะครับ เมื่อตั้งแต่ป
ไถ ซึ่งตอนแรีกเขาก็ห้ามว่าไม่ให้ขึ้นตรงนั้นเดิน
ห้าเก้า
ค่ะแล้วผู้ตายก็นั่ง
ห้าแปดห้าเก้า นะครับ ตอนนั้นผมยังไม่ได้อยู่นะครับ
แล้วก็เหยียบค่ะ ไถปั่นไปเรื่อย
ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักพี่รุตนะฮะ
จนกระทั่งช่วงเดือนตุลา
เพิ่งจะมารู้จักเมื่อตอนปี
เห็นผู้ตายตกรถไปแล้วรีบไปดูปรากฏว่า
น่าจะหกหนึ่งหกศูนย์ หกหนึ่งนะ
ไถ
ประมาณนั้นนะครับ
แล้ว
ผมก็
ขาซ้ายผู้ตาย
ลืมแล้วมันนานมากแล้วนะครับมันนาน
ข้างค่ะ จึงรีบโทรศัพท์แจ้งความช่วยเหลือจากคนทั่วไปค่ะ
แล้วก็ รุ่นนี้ นะครับอยากประชาสัมพันธ์นะครับบอกเพื่อนๆพี่ทุกท่านนะครับว่า
จากนั้นก็ ตรวจสอบดูเนี่ยนายสวัย แล้วนะคะ หลังจากตำรวจสภ.มันจาคีรีตรวจสอบที่เกิดเหตุสอบปากคำภรรยาและญาติผู้ตาย
นะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ รอเลยนะครับรอเลยนะครับ
ส่วนนาย ผู้ตายเสียชีวิตจึงตรวจ
แล้วคือตอนนี้
ชี้ให้ญาติกับ
ผู้สร้างเยอะนะครับตอนนี้ผู้สร้างเยอะ
คนค่ะ ส่วนนายนารินคนขับรถตกน้ำแจ้งข้อหาประมาท
คือ
เป็นเหตุ
เล่นพระใหม่
แก่ความตายด้วยค่ะ
นะครับ เข้า เข้าศึกษาให้ไวนะครับ แล้วก็ออกให้ไว พยายามดึงตัวเองอะนะครับรู้
ส่วนเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นจากกรณีที่เพจบัวลอยขีดล่างเรื่องราว
เราชอบเหรียญไหนนะครับมีคนมีคนนะครับ
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะ
รถชาวบ้านหากินไปทั่วนะคะ
คอมเมนต์นะ นะครับมีคนมา
พอบอกว่าเนี่ย คนอันตรายล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ตามจับ
ถามผม
ตัวผู้ก่อเหตุนะคะเหตุการณ์
นะครับ ก็คือเหมือนกับว่า
ยี่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
เหมือนผมเป็นผู้รู้นะครับก็ถามว่าอ่า
จากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพสภาพของผู้ก่อเหตุ
หลวงปู่บุญมานะครับ
จักรยานยนต์ หนึ่ง
หรือหลวงพ่อพัดเนี่ย
ไปด้านในสนามฟุตบอล
ผมจะเก็บรุ่นไหนดี
ของสนาม
นะครับ
จากนั้นผู้ก่อเหตุ
ผมจะเก็บรุ่นไหนดีคือ
บริเวณลานจอดรถด้านข้าง
ราคาแรงราคาเบา
ที่นั้น สูงเข้าไปด้านในสนามฟุตบอล
ผมบอกสั้นๆง่ายๆได้ใจความเลยนะ บอกว่า
รถกระบะจอด
พี่ชอบเหรียญทรงไหนล่ะ
นะคะ กล้อง
พี่ชอบพระรุ่นไหนล่ะ
สามารถจับภาพได้ว่าผู้ก่อเหตุ
พี่เก็บรุ่นนั้น ผมไม่ใช่ผู้รู้
ที่จอดรออยู่ด้านหน้าร้านดื่ม
นะ ก่อนที่พี่จะเล่นพระหรือเก็บสะสมอ่ะ
และจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์สนามฟุตบอลบอกว่า
พี่ต้องถามใจตัวเองก่อน นะครับ ว่าพี่ชอบพระแบบไหน
นะคะ ตอนที่เคยมีเรื่องทะเลาะ
ชอบทรงเหรียญแบบไหน นะครับ ชอบการพุทธาภิเษกของทีมงาน
ด้วย
แบบไหนนะครับ
จากนั้นเป็นการ
คือ
เข้ามาก่อเหตุ
แค่เอาแค่สองอย่างพอนะครับ
สนามฟุตบอล
พี่ชอบเหรียญแบบไหน
เป็น
นะครับ
จอด
ตัวเหรียญ
กระจก
ตัวเหรียญทรงเหรียญแบบไหนนะครับแล้วก็รุ่นอะไร
ฟังผู้เสียหายแล้วก็เจ้าของดังกล่าวก็มาแจ้งความที่สภ.
นะครับมันอยู่ มันอยู่ที่ตัวของพี่ๆสมาชิกเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ใช่ผู้รู้นะครับ ผมก็คือเด็กคนหนึ่งนี่แหละนะครับ ที่ชอบพระเครื่องหรือใน อ่า พุทธศิลป์ของไทยบ้านเรานะครับ คือวัตถุมงคลตอนนี้นะฮะ คือต่างชาติก็เล่นนะครับต่างชาติก็ชอบนะครับและอย่างที่ผมบอกไปนะนะครับวัตถุมงคลของไทยเนี่ยเป็นมรดกของโลกนะครับ คือบางรุ่นเนี่ยออกมาเยอะนะครับบางรุ่นออกมาน้อยออกมาน้อยนู่นครับไปอยู่ต่างประเทศหมดแล้วนะฮะ ส่วนที่เหลือๆอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็คิดแค่ห้าสิบ ห้าสิบนะเอาแบบเล่นๆนะห้าสิบ ห้าสิบคือ อ่า มีแท้มั่ง มีเก๊มั่งนะครับ ก็ วันนี้ผมมาประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับเหรียญวัตถุมงคล นะครับรุ่นอ่า
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการข้อหาร่วมกันขับขี่รถหลบหนี
รวยร้อยปีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่ต้นเลยนะ ให้ดูตั้งแต่ต้นเหรียญเลยนะว่าสวยไหมนะฮะ นี่นะครับ
ที่จังหวัดอ่างทองนะคะตำรวจก็สามารถคุมตัวผู้ต้องหา
ไม่รู้ว่าทุกท่านเห็นกันหรือเปล่านะ
กลางวงเล่า
นะครับอ่า
ข้อกล่าวหาค่ะว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยอ้างบอกว่าผู้ตายเนี่ยไม่ได้
สวยไหม นะครับ เป็นเหรียญทรงไข่นะเหรียญทรงไข่นะครับเห็นไหม
นะคะ ครอบครัวค่ะก็ได้
ลงยาหลังเนี่ยนะครับไหนจะต้องมาลงยาไก่คู่อีก นะครับลงยาไก่คู่นี่ก็โอ้โหนะครับที่สุดแล้วนะฮะ โอ้โหนะครับ เป็นไงฮะ รวยร้อยปีครับ ลงยาหลังด้วยเป็นไง นะครับอย่างที่ผมบอกครับว่า ว่าการลงยาข้างหลังเนี่ยส่วนน้อยนะครับที่คนเขาจะลงกันนะผมจะบอกให้นะครับ ไหนจะลงยาข้างหน้านะครับ แล้วต้องมาลงยาข้างข้างหลังอีกเห็นไหมนะครับคือหนึ่งใส่ใจในการสร้างนะครับสองเนี่ยนะครับเราก็เชื่อถือกันอยู่แล้วนะฮะนะครับ ผู้จัดสร้างนะครับ ดูสิ ลงเห็นไหมเห็นไก่ไหมไก่คู่เนี่ย ต้องลงยาไก่คู่แล้วต้องลงยาด้านหลังโดยที่ไม่ให้เปื้อนนะครับ อักขระเลขอักขระยันนะครับแล้วก็เห็นไหม มันเป็นงานละเอียดครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฝากนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ พี่พี่สมาชิกทุกท่านนะผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับมาแน่นะครับมาแน่ แต่ให้ถามผมนะหลายๆคนจะถามให้ ตอนนี้ผมที่ผมดูดูมานะ ทำไมเขาไม่ทำหนังสือ รวมรุ่นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ คือ หนึ่งเนี่ย เต็มที่เอาเป็นโบชัวก็พอแล้วนะครับ เป็นโบชัวนะครับแค่บอกว่ารุ่นนี้ รุ่นนี้อ่าเหรียญนี้ที่สร้างเนี่ยนะครับมีเนื้ออะไรบ้างนะครับ อ่ามี วัตถุมงคล รุ่นนี้นะครับมีเนื้ออะไรบ้างนะครับเนื้อทองคำนะครับเนื้อ ลงยานะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมหยิบให้ดู นะครับ อย่างเช่นนะเอาแบบนี้ นะครับ ท้าวเวสสุวรรณรวยบันดาลทรัพย์นะครับ อันนี้ของ วัดตะโกเนี่ยนะครับ แค่ทำเป็นโบชัวแค่นี้พอนะครับนี่ อ่าทำเป็นโบชัวนะครับ ว่าข้างต้นเนี่ยนะครับ มีเกจิอาจารย์อะไรปลุกเสกนะครับ แล้วก็ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ เอาเงินไปบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ พระอุโบสถนะครับ ก็คือ เนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าให้ทำรวมรุ่นหลวงพ่อพัฒน์ทั้งหมดยากครับ เนี่ยทำแค่นี้พอแล้วเนี่ย นะครับ โบชัว นะครับ นี่โบชัว เนื้อนี้เนื้อนี้เห็นไหมฮะ อ่า เนื้ออะไรบ้างนะครับ เนื้อบอลเนื้อเงินเนื้อนวะแก่ทองนะครับ ว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ เนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่นะครับนะอ่าเนี่ยทำเป็นโบชัว นะครับ เนี่ย แล้วเปรียบเปรียบเปรียบเสมือนว่านี่คือเหรียญนะนี่ อ่าเนี่ยเปรียบเสมือนว่าเป็นเหรียญแล้วกันนะ เห็นไหมเนี่ยทำเป็นนะครับ คือถ้า อย่างบางผู้สร้างเขา เต็มที่นะที่ผมเห็น ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่ใบรายการนะครับอย่างเดียวนะครับ คือส่วนส่วนน้อยครับที่เขาจะทำเป็นใบโบชัวนะครับ เพราะว่าหนึ่งไหนจะต้นทุนนะครับ คือต้นทุนการการสร้างนะครับ ต้นทุนการถวายนะครับ ต้นทุนการออกแบบนะ มันหลายอย่างนะครับ แต่ถ้าผู้สร้างตั้งใจทำแบบว่า คือต้นทุนมีอยู่แล้วนะครับ ต้นทุนหนักอยู่แล้วเงี้ยนะครับ มันก็ยิ่งมันก็ยิ่งดูทรงคุณค่านะครับ คือหนึ่งเนี่ยมีโบชัวนะครับ คือไม่ต้องทำหนังสือหลายๆคนนะครับ ผมเห็นทำไมไม่ทำรวมรุ่นหลวงพ่อพัฒน์รวมรุ่นอ่า นู่นนี่นั่นนะครับทำหนังสือ คือต้องเข้าใจว่าทุกวันนี้มันเราอยู่ในยุค อย่างที่ผมบอกไปว่าเราอยู่ในยุค ห้าจี หรือยุค อ่า ใครใครก็สามารถเข้ามาหาข้อมูลได้ เข้าใจไหม อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ มันหมด ถามว่ามันหมดยุค หนังสือไหมนะครับ หนึ่งเนี่ย ไม่หมดหรอกครับ แต่หนังสือที่เขาทำมาส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือ อ่า ที่ให้ชี้จุดเป็นจุดตายในการดูอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ อย่างเช่นหนังสือ อ่าองค์ครูนะครับหลวงหลวงปู่ทวดฉบับเนื้อว่านฉบับ อะไรก็แล้วแต่หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อรวยอย่างเงี้ยนะครับเป็นหนังสือปกแข็งนะครับที่เอาไว้ดูนะครับจุดเป็นจุดตายการสร้างนะครับมีในฐานระบบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นแบบพระหลักๆนะครับพระหลักๆก็ หนังสือก็ยังคงศึกษาแล้วก็หาความรู้ได้อยู่แต่ถ้าเป็นพระใหม่นะครับนะทุกวันนี้เทคโนโลยีนะครับ หนึ่งเนี่ยนะครับโฆษณาใน TikTok ก็ได้นะครับตอนนี้ผมเห็นคนที่ไลฟ์สดใน TikTok ใน YouTube นะครับปกติเนี่ย YouTube เนี่ยคือ live stream นะครับ live stream เกมนะครับแล้วก็ เอาไว้ดูหนังดูฟังเพลงผ่อนคลายนะครับแต่ทุกวันนี้ ทั้ง Facebook อ่าแล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับอ่าแล้วก็ YouTube นะครับตอนนี้ที่ผมเห็นนะนะครับในสามแพลตฟอร์มนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปครับส่วนน้อยนะครับที่เขาจะทำเป็นโบชัวนะครับบัวอ่าโบชัวแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับคือไม่ต้องทำหนังสือหรอกนะครับผมว่าทำคือแต่ถ้าทำมันก็มันก็ดีนะครับทำมันก็ดีมันก็เหมือนกับว่ามันตีตลาดออกมาว่าเออเราทำหนังสือรุ่นนี้คือเราอยากสร้างรุ่นนี้รุ่นเดียวแบบให้ปังไปเลยใช่ไหมนะครับสร้างรุ่นนี้รุ่นเดียวให้มันปังกันไปเลยนะครับก็นี่เลยทำหนังสือไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็หรือทำเป็นโบชัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าส่วนใหญ่เนี่ยพระใหม่เต็มที่เลยเขา ส่วนใหญ่เลยนะ แค่มี อ่ายกลังมานะครับยกลังมาแล้วก็เป็นใบรายการเท่านั้นเองนะครับมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไปมากกว่านี้เลยถ้าเป็นพระใหม่นะอ่าถ้าเป็นพระใหม่จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นโบชัวเนี่ยนะครับคือต้นทุนต้องหนานะครับต้องหนาจริงๆนะนะครับหนาจริงๆนะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือการเป็นผู้สร้างมันถามว่า มันไม่ได้ง่ายนะนะครับ คือ หนึ่งเนี่ยนะครับ เราต้องตีตีโจทย์ตลาดนะครับว่าคนต้องการพระรุ่นอะไรนะฮะ อย่างทุกวันนี้ทุกคนเล่นพระกันก็ ก็คือคำพูดก็คือเป็นพระตามกระแสนะครับแต่ สำหรับผมผมมองว่า มันขึ้นอยู่ที่คนนะครับคือคุณจะเก็บรุ่นอะไรนะครับ มันเป็นสิทธิของคุณคุณชอบรุ่นอะไรคุณก็เก็บไปนะครับมันไม่ได้มีใครบังคับคุณไม่มีใครเอามีดเอาปืนมาจี้คอคุณว่าเฮ้ยคุณต้องเก็บรุ่นนี้นะคุณต้องเก็บรุ่นนี้นะคุณต้องเก็บของฉันนะอนาคตคุณไปต่อได้ไกลนะคือไม่มีใครบังคับคุณเลยนะครับ คือที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับ ให้พิจารณานะครับแล้วก็ลองคิดดูเท่านั้นเองนะครับว่า คุณชอบแบบไหนนะครับเก็บแบบนั้นกำลังมีเท่าไหร่นะครับกำลังเรามีน้อยนะครับเนื้อล่างๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับเหรียญทุกเหรียญของทุกเกจิคณาจารย์นะฮะ พุทธคุณเหมือนกัน นะนะครับพุทธคุณเหมือนกัน มันอยู่ที่ตัวคนครับ อยู่ที่ตัวบุคคลนั้นๆนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับบางคนห้อยสมเด็จองค์สิบล้านยี่สิบล้านยังตกฮอเลยนะครับบางคน อ่าใช่ไหมล่ะมันถึงคือหนึ่งนะครับ ต้นทุนน้อยนะครับต้นทุนน้อยเนี่ย คุณเก็บเนื้อล่างๆนะครับ ใครจะมองว่าไม่สวยแต่เราศรัทธานะครับเรามีกำลังแค่เนี้ยนะครับเรามีกำลังที่เราสามารถเช่าได้แค่เนี้ยนะครับเราก็ไปได้แค่นี้นะครับ เออบางคนเขามีต้นทุนที่มันสูงกว่าเรานะครับเขาก็ ขยับไปเล่นเนื้อสูงนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยถามว่าเนื้อล่างเนื้อเนื้อล่างกับเนื้อสูงแน่นอนครับเนื้อสูงมันก็ต้องไปได้ไกลกว่า นะครับอย่างอ่ะหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวยแพงที่สุดคืออะไรนะครับ เนื้อทองคำ นะฮะเนื้อทองคำ ลองมาก็เป็นเนื้อเงินหน้าทองคำนะฮะ แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับอย่างชนะอ่ารวยพันล้านนะครับเนื้อทองแดงนะครับอ่าชนะจน นะครับเนื้อทองแดง นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือการถ้าการเวลามันเปลี่ยนนะครับอย่างที่ผมบอกไปวันนี้มันอาจจะเป็นพระใหม่นะครับ แต่วันข้างหน้านะครับมันก็จะกลายเป็นพระเก่า นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเก็บรุ่นที่เราชอบนะครับ ชอบรุ่นไหนเก็บรุ่นนั้นนะครับ ราคาเนี่ย ตอนนี้ไลฟ์สดมันเยอะนะครับพ่อค้าแม่ค้าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามนะครับระวังโปรดระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะครับทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับก็วันนี้นะครับสิบเจ็ดนาทีนะครับวันนี้ผมยิงยาวไม่ไม่ตัดเลยแล้วกันนะครับ <coughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณนะครับพี่ๆอ่าพี่ๆสมาชิกนะครับ ช่องนุ นะครับพระนคร ชาแนลทุกท่านเลยนะครับ ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปแบบนี้แหละนะครับเพื่อแนะนำเกจิคณาจารย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับก็ฝากนะครับฝากร้านนะครับ ขอฝากร้านตัวเองไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาได้นะครับสำหรับคนที่อยู่ใน อ่าละแวกบางลำพูนะครับตลาดเทเวศนะครับก็สามารถ แวะมาได้นะครับ ก็ให้โทรมาก่อนนะฮะเผื่อผมไม่อยู่นะเผื่อผมไม่อยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้เขา ห้ามตั้งร้านห้าม คือ ผมก็จะตั้งปกติจะตั้งไว้หน้าบ้านแหละนะครับแต่ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับมันส่งผลกระทบนะครับคือ มันเป็นพื้นที่สีแดงนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้ก็ ไปรษณีย์ก็ได้นะครับอ่าส่งแบบคุณแอดไลน์มานะครับอยากได้วัตถุมงคลอะไรนะครับหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณหลวงพ่อพัดนะครับอ่า พระใหม่นะครับอยากได้สร้อยพร้อมใช้งานอยากได้กรอบทองสูตรนะครับ อยากได้ คือเข้ามาสอบถามได้ใน ไลน์ นะครับ ไลน์ นะครับ เอ ยู ยู นะครับหนึ่ง หก หนึ่งหกแปดนะครับแล้วก็มีจุดตามหลัง นะฮะแล้วก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ห้า แปด สี่ ห้า แปด แปด หก ศูนย์ นะครับถ้าชอบนะครับวันนี้นานมากแล้วนะฮะก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ที่ฟังกันนะครับยันจบเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ